อันนี้คือบ่อผำค่ะ นักเรียนสัมมาสิกขากำลังพากันเก็บผำ นี่คือวิธีเก็บผำของเขานะคะ
ขอโอกาสค่ะ ส่งข่าวถึงนักเรียนนักศึกษาทุกชั้นปี พี่ๆศิษย์เก่าพี่น้องชาวชุมชน ขณะนี้อาหารพร้อมบริการแล้วที่เฮือนสวยเหมิดค่ะ ส่งข่าวถึงนักเรียนนักศึกษาทุกชั้นปี พี่ๆศิษย์เก่าพี่น้องชาวชุมชน ขณะนี้อาหารพร้อมบริการแล้วที่เฮือนสวยเหมิดค่ะ กรุณาล้างมือล้างเท้านะคะท่านใดมีแมสสวมแมสท่านใดไม่มีก็งดพูดคุยขณะตักอาหารค่ะ ขอบพระคุณพ่อครัวแม่ครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ